นะคะ วันนี้มาเริ่มคำศัพท์บทที่ 8 กันก่อน คำแรกนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องสุขภาพ คำว่าสุขภาพภาษาจีนออกเสียงว่า 健康 健康 แปลว่าสุขภาพ สุขภาพของเราอาจจะมีดี ไม่ดี เจ็บป่วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันในบทนี้นะคะ เริ่มคำศัพท์คำแรกเลย อาการป่วยก่อนนะ อาการป่วยนะคะ อาการแรก อ่านว่า เขอ เสียงสองนะคะ เขอโซ สังเกตดูนะคะว่ามันไม่มีเสียงวรรณยุกต์ มันจะออกเป็นเสียงสั้น โซ เขอโซ เขอโซ แปลว่า อาการไอ อาการไอ คำศัพท์ต่อไปนะคะ เสียงหนึ่ง ฟา ฟา เสียงหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ เชา เชา ฟา เชา ฟา เชา แปลว่า เป็นไข้หรือมีไข้นะคะ เป็นไข้หรือมีไข้ คำต่อมานะคะ เสียงสาม การ การ เสียงสี่ เมา เมา การเมา แปลว่า เป็นหวัด คำต่อไปนะคะ เราเคยเรียนกันแล้ว คำแรก ชื่อ ชื่อ แปลว่า กิน ต่อมา เสียงสี่ เย่า เย่า ชื่อ เย่า แปลว่า กินยา แสดงว่าคำว่ายาคือคำว่า เย่า ดูนะคะ เย่าจะออกเสียงเหมือนคำว่าต้องการ แต่สังเกตดีๆ ว่าตัวจีนมันไม่เหมือนกัน ชื่อเย่า แปลว่า กินยา ต่อมานะคะ เสียงสอง โถ โถ สองเหมือนเดิม ถง ถง โถ ถง แปลว่า ปวดหัว ปวดหัว นะคะทีนี้มาดูเรื่องอวัยวะนะ พอถึงเรื่องสุขภาพแล้วเราก็จะมีเรื่องร่างกายเข้ามา อวัยวะนะคะ อวัยวะแรก อวัยวะแรกเลย เสียงสาม เอียน เอียน เสียงหนึ่ง จิง จิง เอียนจิง เอียนจิง แปลว่า ตา หรือดวงตา นะคะ ต่อมานะคะ โถเสียงสองโถ โถแปลว่า หัวหรือศีรษะนะคะ ต่อมานะคะ เสียงสาม เสียงสามนะคะ สั่ง สั่ง เสียงไม่มีวรรณยุกต์จะออกเป็นเสียงสั้นจืจื สั่งจืแปลว่า คอ หรือลำคอนะคะ คอหรือลำคอ ต่อมา คำแรกเสียงสามมีตัว r ด้วย มีตัว r ต้องทำไงคะ ตัว r จะต้องม้วนลิ้น เออ เออนะต่อมาไม่มีวรรณยุกต์ต้องออกเสียงสั้น ตัว ตัว เออตัว เออตัวแปลว่า หู นะคะ ต่อมาค่ะ เสียงหนึ่งกับไม่มีเสียง เสียงหนึ่งเกือ เกือ ปัว ปัว เกือปัวแปลว่า แขนนะคะ ต่อมานะคะ เสียงสี่ กับไม่มีเสียง ตู้ ตู้ จื จื ตู้จืแปลว่า ท้อง นะคะ แปลว่าท้อง ไม่ใช่อาการท้องของคนตั้งครรภ์นะคะ คือท้องที่เป็นอวัยวะเราเนี่ยค่ะ ต่อมาเสียงสาม โช โช แปลว่า มือ ต่อมานะคะ เสียงสามเหมือนเดิม ถุย ถุย แปลว่า ขา นะคะถุยแปลว่าขา ทีนี้พอขาเสร็จปั๊บมาเท้า เสียงสามเหมือนเดิม เจียว เจียว แปลว่าเท้า ทีนี้มาเรียนคำว่า เสียงสองถง ถง แปลว่า ปวด ทีนี้นะคะมาดูว่าเมื่อเรา จะบอกว่าอาการปวดเนี่ย ปวดที่อวัยวะใด ให้พูดตามโครงสร้างนี้นะคะ พูดอวัยวะก่อนแล้วตามด้วยถงที่แปลว่าปวด พูดอวัยวะก่อนแล้วตามด้วยถงที่แปลว่าปวด เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ดูนะ ถ้าเราบอกว่าจะปวดเท้า เจียวถง เจียวถง ปวดเท้า ต่อมา ถุยถง ถุยถง แปลว่า ปวดขา อ่ะ手疼手疼แปลว่า ปวดมือนะคะถ้าบอกว่าปวดท้อง 肚子疼肚子疼นะคะ ต่อมาถ้าเราบอกว่าปวดแขน胳膊疼胳膊疼นะคะ ต่อมาถ้าเราบอกว่าปวดหู ตัว R ม้วนลิ้นด้วยนะคะ耳朵疼耳朵疼นะคะ ต่อมาถ้าเราบอกว่าปวดคอ เจ็บคอเจ็บลำคอ ปวดลำคอ嗓子疼嗓子疼นะคะมาคำที่เคยเรียนไปแล้ว ปวดหัว อาการปวดหัว头疼头疼นะคะ ปวดหัวมาอวัยวะนี้ ปวดตา เจ็บตา เป็นอะไรไม่รู้眼睛疼眼睛疼นะคะก็จบไปแล้วอวัยวะ เวลาที่เราบอกว่าเราจะปวดอะไร โครงสร้างคืออวัยวะตามด้วยคำว่า疼ที่แปลว่าปวดทบทวนคำศัพท์หน่อยค่ะนี่มา头疼头疼ปวดหัว กินยา吃药吃药เป็นหวัดนะคะ เสียง3กับเสียง4感冒感冒ต่อมาเป็นไข้หรือมีไข้ เสียงหนึ่งทั้งสองตัวเลย发烧发烧นะคะ ต่อมาอาการไอ เสียงสองกับไม่มีเสียงนะคะ เสียงสั้น咳嗽咳嗽นะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ健康健康จบไปแล้วนะคะ ทบทวนคำศัพท์ให้ดี เวลาที่เราบอกอาการปวดหรืออาการป่วย เราจะได้บอกให้ถูกต้องนะคะ งั้นคลิปนี้ก็จบแล้วค่ะ